นี่คือเกมโชว์ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของเงินสด สองล้านบาทตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ เพราะนี่คือ The Money Drop Thailand สวัสดีครับ พบกับผมวราวุธ เจนธนากุลนะครับกับเกมโชว์ที่ให้ทั้งความรู้คู่ไปกับความสนุกนะครับและยังลุ้นกับการรักษาเงินสด สองล้านบาทนะครับเรียกว่าเปิดช่อง เจ็ด เวลาดีๆแบบนี้เสาร์และอาทิตย์นะครับคุณจะได้เจอกับรายการ The Money Drop Thailand และเงินรางวัล สองล้านบาทเงินสดที่อยู่ตรงหน้าผมนี้สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคุณเอี้ยงและคุณฟางนะครับผ่านไปหนึ่งข้อแล้วนะครับรักษาสองล้านบาทนี้ไว้ได้สองล้านบาทนี้สำคัญกับเขามากทีเดียวเพราะคุณเอี้ยงนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของอาการไตวาย เงินนี้เขามีโอกาสที่จะเอาเงินไปเปลี่ยนไตได้อยากให้เขาได้เงินนี้กลับไปจริงๆครับเอาใจช่วยทั้งสองคนกันคุณเอี้ยงและคุณฟางครับ
อยู่ดูแลกันไม่มีวันห่าง และวันนี้จะเป็นอีกวันที่เอี้ยงคณาทิพย์และฟางธนัชพร จะต้องยืนเคียงคู่กัน เพื่อพิชิตเงินรางวัลไปรักษาโรคไตวายให้สำเร็จ
สวัสดีครับต้อนรับกลับเข้าสู่ The Money Drop Thailand คุณเอี้ยงและคุณฟางแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วนะครับตอนไปจีบกันเนี่ยเออเออคุณคุณเอี้ยงเขาผอมอย่างนี้ไหมหรือว่าเขายัง
ครับ ผอมกว่านี้ครับ
ตัวเล็กๆค่ะ
ผอมกว่านี้อีกเหรอ
ตัวเล็กนิดเดียว
ตอนนั้นยังเด็กน้อยอยู่เลย <chuckles> ค่ะ
เหรอฮะโอ้โหคุณฟางประทับใจคุณเอี้ยงไงอ่ะ
คือเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ครับ
ก็ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็คือเพื่อฟางหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ก็เลยประทับใจค่ะ
เหรอครับ แล้วคุณเอี้ยงล่ะครับประทับใจในตัวคุณฟางยังไง
ก็คือเขาดูแลผมมาโดยตลอด ไม่ทอดทิ้ง
เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นนะครับ
พูดง่ายๆคุณสองคนก็บอกว่าเสมอต้นเสมอปลายซึ่งกันและกัน
ใช่
ค่ะ
วันที่คุณรู้ว่าคุณเป็นโรคไต
ครับ ผมเป็นตั้งแต่ตอนอายุประมาณขวบกว่าๆแล้วครับ
ขวบกว่าๆแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณรู้ตัวเลยฮะตอนเด็กๆก็คือรู้มาแล้ว
ก็คือ ใช่รู้ครับ รู้มาตั้งนานแล้วครับ
แต่อาการก็ยังยังไม่ยังไม่หนัก
ก็ใช่ยังไม่หนักเท่าขนาดตอนที่ฟอกไตครับ
แล้วคุณฟางรู้เมื่อไหร่ครับ
คือมารู้ตอนที่แพทย์ตรวจนะคะเขาตอนแรกเขาสงสัยว่าจะเป็นโรคเกาต์เพราะว่ามันมีอาการบวมตามข้อเหมือนโรคเกาต์
อ๋อ
แต่พอเจาะตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้วปรากฏว่าเป็นโรคไต
แสดงว่าคุณไม่ได้บอกคุณฟางตั้งแต่
ไม่ได้บอกครับ ไม่กล้าบอก
ตั้งแต่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานกัน
ใช่
ไม่กล้าบอกเหรอเพราะอะไร
ไม่กล้าบอกครับ กลัวเขาจะทิ้งครับพี่
แล้ววันที่เขามารู้ คุณยิ่งกลัวไหม
ก็ยิ่งกลัวครับแต่เขาก็ไม่ไปไหนก็ดูแลเรา ดีกว่าเดิม
แล้วพอคุณฟางรู้แล้ว คุณ ถามตรงๆเลยคุณมีแบบแวบหนึ่งแบบเอ๊ะทำไมไม่บอกฉันก่อนเอ๊ะฉันควรจะอยู่กับเธอดีไหม มีไหม
ไม่มีโมเมนต์นั้นเลยอะค่ะ คือเราคิดว่าโอเคเราอยู่ด้วยกันมาแล้ว อย่างน้อยชีวิตคู่เนี่ยมันก็ต้องดำเนินต่อไป ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปมันก็ไม่ใช่ชีวิตคู่อะค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะต้องดูแลซึ่งกันและกันให้ดีที่สุด
ต้องดูแลกันต่อ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
และอย่างที่บอกไปสองล้านบาทนี้สำคัญกับคุณทั้งคู่
ครับ
นะครับเพราะค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนไตนี่บอกว่าเท่าไหร่นะ
เกือบล้านเลยครับ
เกือบล้านนะครับเพราะฉะนั้นรักษาสองล้านบาทนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับและขอให้คุณทั้งสองคนได้เงินกลับไป
ครับ
นะครับวินาทีนี้คุณเป็นเจ้าของเงินสดสองล้านบาทเดินเข้าไปสัมผัสได้เลยครับ
อยู่เหมือนเดิมนะลูก
ขอ เดี๋ยวกลับบ้าน
โอเค
เอาครับกลับเข้าประจำที่นะครับกติกาคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเข้าสู่ข้อที่สองแล้วนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ดึงสติกลับมาให้ดีใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดและรักษาเงินนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่น The Money Drop Thailand ครับ และนี่คือหมวดคำถามข้อที่สองของคุณครับ วันสำคัญหรือผลไม้
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้ครับ
ผลไม้เอาละครับเลือกผลไม้มาดูสี่ตัวเลือกในหมวดนี้กันครับ ทุเรียน มะม่วง มะเขือเทศ น้อยหน่า
เขียบ อย่าบอกนะว่า ภาษาอีสานเรียกว่า
ไม่หรอก
รู้จักทั้งสี่ชนิดเป็นอย่างดีนะครับ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
เอาละครับถ้ารู้จักนะครับ มาดูคำถามข้อที่สองกันเลยครับ ทุเรียนเทศ จัดอยู่ในวงเดียวกันกับผลไม้ชนิดใดหกสิบวินาทีสองล้านบาทเชิญครับ
ยังรู้ปะ
ไม่รู้ เอาอะไรดี
ทุเรียนเทศ ไม่น่าจะใช่มะม่วงอะ
ทุเรียน อืม
กระจายแล้วกันเตง
อืมกระจาย ทุเรียนเทศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยหน่าฟัง
ไม่น่าวะตัว
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ผ่านไปสามสิบวินาทีครับคุณมีโอกาสวางได้สามช่องครับ
มะม่วงปะ
เอาเร็วๆฟัง
ต้องรีบวางให้หมดนะครับคุณยังมีเงินเหลืออยู่ข้างนอกอีกเยอะเลยครับสิบวินาทีสุดท้ายแล้วครับเอาละครับช่วยกันครับเร็วครับ
กายไป
หมดเวลาครับ
ไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ข้อนี้จำไม่ได้
มาดูกันครับว่าวางไว้อย่างไรกันบ้างนะครับมะม่วงนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทอยู่ที่มะม่วงครับมะเขือเทศครับ เก้าแสนหกหมื่น บาทอยู่ที่มะเขือเทศมาดูตรงนี้นะครับ
ไม่แน่หรอก
เจ็ดแสนหกหมื่น บาทอยู่ที่น้อยหน่านะครับ ตอนนี้นะครับวางสูงสุดนะครับอยู่ที่มะเขือเทศ เก้าแสนหกหมื่น นะครับน้อยหน่า เจ็ดแสนหกหมื่น และมะม่วง สองแสนแปดหมื่น ไม่คิดว่าเป็นทุเรียนเลย
ไม่
ทุเรียนเทศไม่น่าจะอยู่ในวงเดียวกับทุเรียน
ครับ
รู้จักทุเรียนเทศใช่ไหมฮะ
คุ้นๆนะครับพี่
คุ้นๆ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมคุณเลือกวางอะไรอย่างเงี้ย
เฉลี่ย
เฉลี่ยค่ะพี่
<laughs> คิดไม่ออก
เฉลี่ย
ใช่
ไม่รู้เลยพูดง่ายๆข้อนี้ไม่รู้เลย
ใช่ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
เอาละสิ
ทุเรียนเทศ
เอาละสิ จะได้เล่นข้อที่สามหรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
ว่านี่
ออกทุเรียนนี่กลับบ้านเลยนะเรา
ว่าตกแน่สองอันเนี้ย
เก้าแสนหกหมื่น บาทตกลงไปแล้วครับ
ก็ฟังเล่น
ไม่ใช่มะเขือเทศเหลือน้อยหนาที่วางอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่น มะม่วง สองแสนแปดหมื่น กับทุเรียนที่ไม่ได้วางไว้เลยจะได้เล่นข้อที่สามหรือไม่มาลุ้นกันเลยครับ
โอ้ฟังเขย่าใส่
ไม่แน่ใจนี่นา
ก็ถามเขาดิ เออ
น้อยหนาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเป็นของคุณเก็บมาวางไว้ที่เดิมได้เลยครับ
ก็บอกแล้วให้ลงอันนี้ ก็บอกแล้วบอกเลย เดินจ่ายตังค์
ทุเรียนเทศนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าทุเรียนน้ำนะครับเป็นผลไม้ที่เราพบกันทางภาคใต้ของประเทศนะครับหรือมาเลหรือสิงคโปร์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสองล้านบาทเหลือ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
พักหายใจกันสักนิดหนึ่งดีไหม
ได้ครับ
นะเดี๋ยวคุณจะตื่นเต้นกันเกินไปเดี๋ยวกลับมาลุ้นกับข้อสามของคู่นี้นะครับในช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ